ว่าได้เป็นทางปัญญา
พี่น้อง
เพิ่นว่าไว้
คณะดนตรีก็เลยได้
เป็น
เอาเครื่องดนตรีเข้าร่มซะก่อน เพราะว่ามันฝนตก มาซั้นเดะ
ว่าความไตมันเป็นบาดยางมันแขนขาด
แม่นหยังล่ะคือมาลำสั่งฟ้าสั่งฝนล่ะทางนั้น
กะ
พี่น้องก็ออก อั่น เข้าร่มเข้าไงเบิดแล้วครับทางนั้น เพราะว่าฝนมันตกพี่น้อง
พวงมาลัยนี่เด้เขาเอิ้นพวงมาลัยอ่อนละ
แม่น บ่ทันได้ บ่ทันได้รู้ว่าหยุด แต่ว่าเพิ่นเก็บ อั่น ของใส่ร่มไว้ก่อนว่าซั้น
เมนจ้าเมนจ้า
เครื่องดน ไฟมันกับไฟกับน้ำมันก็บ่ถูกกันแหล้วเนาะ
บ่ว่าใดบ่
โอ้ ดาวันเฮ็ดจั่งใดเจ้ามานอน อั่น จั่งซี้ น้ำสิบ่เข้าท่วมเข้าดังเจ้าติ
โอ้ยข่อยเขาเขาหู้ซะแล้ว
หึ เจ้านี่ติอยู่ในรูนั่นน่ะ
แม่นเก็บของก่อน
อือ มันรูแบบใดอีก คนกับรูอันใดใหญ่กว่ากันบัดนี้
คนใหญ่ก็หู้
เต็นท์ข้อยก็ โอ้ นี่ๆ เต็นท์ข้อยก็รั่วจั่งว่าเข้าเต็นท์บ่ได้เดะนี่ บ่ได้โจ่งโปร่งอยู่พี่น้อง บ่ได้เตรียมมา อั่น อั่น กันฝนเต็นท์ก็ดาย
โอ้แต่ว่า
ว่าสิเข้าบ้านวันที่หกที่เจ็ดนี่สิซื้อเต็นท์ใหม่ซั้นเดะ เต็นท์มันขาดพี่น้องเบิ่งแหน่ โจ่งโปร่งอยู่ยังว่าเก็บของแล้วแล้วล่ะ เก็บของไว้เบิดแล้ว มันละน้ำเข้าเต็นท์อยู่บ่ได้ครับ ก็เลยนำมาลี้อยู่ในรูจั่งซี้
ก่อนนานข้าว
มีเวอร์คือสิเตรียมดำน้ำแล้วทางนั้นน่ะ
โอ้ยได้ใจโอ้ยได้ใจฟังเด้ออมในบอกทัว
จักว่าอิหยังล่ะก็หัว
ฟังแต่เจ้าอมในบักบัวฟังแต่เจ้าอมในบักบัว
ใหญ่ฟังเด้ออมผมใหญ่
ตอนนี้ก็พากันเก็บของพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาอุ๋งอิ๋ง หลบฝน
อุ๋งก็อุ๋งอิงก็อิงตอนนี้
มี อุ๋งอิ๋งก็บ่ บ่สู้ฝนคือกันอุ๋งอิ๋งก็ดาย สะลึมสะลือขึ้นมาสู้ฝน
ถ้าแม่นท่วมขึ้นมาน้ำไหลลงอยู่
เอาเข้าลังไว้ซะก่อนของเรา อิหยัง มันเป็นหยัง
จักหัวจักเบ้าเอียง
ฟังเด้อแม่ไม้บอกเคยมีชายมาไก่มามา
ฟังเด้ออมฟังเด้ออมอมใหญ่ฟังเด้ออมอมใหญ่ ยังจัด
มีแก้มเลาคือหัวดีแท้
แต่พ่อแต่เปิดประมาณกั้งออกมานังจะลงโจโอสินกับโป่งแตกโปกนอกทักนำปี
จังนออีหยังแน่
เอายังเสียงยังคือแบบแต่เล็ดแต่เล็ด
พี่ที่มานั่งหัวควันยังอยู่นี่
อยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เอ้า แม่แก้มเลาคือหัวคักหัวแหน่แท้
ตังเอ้ย
เดี๋ยวแต่ตาเชื่อแม่แก้ม
อ้ายข้อยอยู่นำแหน่ อั่น เต็นท์ข้อยมันรั่ว
ไปเลยหัวตามสบายเลยเอาเบอร์เอาเบอร์เอาเบอร์เบอร์เอาจังสองสามนอนเนี่ยผู้ใดเบอร์ล่ำจัง
โอ้
ผม
จังสองสาม
ชื่อก้อยด้วยล่ะ
ชื่อหยังเกาะ
เบอร์บ่ได้ดังเต้นนี่
ฮะ
เบอร์ดังเต้นส่วนตัวนี่ก้อยด้วยนี่
ก้อย เจ้ากินลาบย้อนก้อยหนาเนี้ย
ให้นั่งนำแหน่เพราะเต็นท์ข้อยมันรั่วพู้นน่ะโจ่งโปร่งอยู่เห็นบ่น่ะ รูบักใหญ่
เอาอาปากกว้างไปอีละ นะ
เอ้า แม่ใหญ่แก้มเจ้าเป็นหยัง เอ้า
ไอ้เข็มแล้วเมามาไล่ออนไลน์ว่าเราคือหาว
คือหัวคักแท้
จักลอยเนี่ยจักลอยเนี่ยลูกพี่
จิไปจังไหนมึงจิไปมึงก็ควักไว้นี่แหม่
ไอ้เข็มไปฝนเซาแล้วขึ้นร้านเจ้าน่ะ
สิมาขึ้นห้างจังไหนไม่บ่ปิดว่าหั่น
เจ้าภาพว่าให้เจ้าขึ้น เอ๊ะให้เจ้าขึ้นผู้เดียว
เว้ยคือได้เสียตาฮักแท้
เอก
ก็ให้บายได้แต่ทอโบ
ไม่ต่างกันกับมึงเลยนะเนี่ย
เอาบายอยู่หั้นน่ะ
ใส่เบิ้งคือได้เสียตาฮักแท้นี่ไหม
มีคนได้ว่ากินนาทีมันจะไปใช้
เสื้ออั่น
เสียจีนเตี๋ย
ไปบ่ได้เลยนี่
เสื้อตารักจั่งใดเสื้อคนนี่ล่ะ
ว่าได้อีกสี่นาทีอีกสี่นาที
คุณน่ะ
อีซี่โอซีโอซี
เอาสี่จะ
ดังแต่เล็กแต่เล็กอยู่
ให้เฮ็ดหยังบัด
ฮะ
ให้เฮ็ดหยังบัด
แม่นหยังล่ะ
เดี๋ยวนี้กระเทยกับเกแชนเอเล่อยู่
อีหยังกัน
ร้องเพลงบ่
รอของน้ำไอเอกหัวกระยางมาแต่หันบางหัน
ติ
อืม
ไอ้เอกนี่ติไปคั่วอยู่นำหมู่นั่น
ลงมาแล้วนะมันสิมีเพลงโต
สี่หาใหม่เลยนะ
เชียร์ฮอเน็ตฟอกันอยู่ไหมบาง
ล่าก่อนบ๊ายบาย
เสีย
หันไหม
แต่ทำนองมันสิติดหู
ได้สี่ห้าไม้แล้วว่าซั้นไอ้เอกโอ๊ย
ลงมาเขาก็สามารถร้องไปเรื่อยเรื่อย
นาสามเขาใส่ตับ
แม่นจั่งซั้น
มื้อนี้เขาบ่ทันเลิกมื้อนี้เพลงหยังก่อนสุดท้ายมื้ออยู่กับน้องบ่
เจ้าติ อยู่นำข้าง
ดีๆคือเขา
อยู่นำ อั่นข้าง
บ่
อั่น
ไปสี่หาใหม่ใช่ไหม นี่ทำไมนาสาม ล้วนๆเลย หลังเขียวกันเนี่ย
มึงแล่นไม่นะ
เออ
กระเทยกระเทยแล่นไม่เขาได้ไม่พอดีพอดีมึงได้ไม่นาสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว จะได้ยัง
นาสาม
โอชัวพ่อตา
สี่หาใหม่ตุบหลังเข็ดวะนี่
อันมื้อคืนนี่บ่ได้เขาว่าคนไว้ตึกดีบ่ได้แท้บ่เป็นคนไหว้มึง
ฮอดฉากเราหรือฉากต่อไปเลยบัดนี้
ขยันสับยางเหาะหน้าเหาะหลังอะไรก็สิว่าพี่บา
บ่ทันบ่ทันได้เตยเด้อลมหนาวอะ
ไม่ยากหัวไอ้ใส่เลย
บ่
นั่นน่ะอยู่รอป้าอ้อยข่อยเห็นอยู่
ลมหนาวจั่งใดฝนนี่แหล้ว
มึงเห็นกูไปรู้ติ
ฮะ
ลมหนาวยังไงฝนตกกัน
ก็ย่างไปจอบคือกันไหม
เออ
โอ้ก็เว้าเนาะย่างเข้าไปป่าอ้อยว่าหั่นนี่
เป็นหยัง
ย่างเข้าไปฮอดกลางป่าอ้อยแล้ว หยุดจึกแล้วขึ้นขึ้นมาได้
เนี่ย
โอ้กูมาหยังวะแต่รู้เลยย่างกลับมา
ละเมิดตัว
เออ
ผู้ใดคือว่าเป็นจั่งซั้น
บ่หัว
ว่ามันไปแลนด์ใหม่คือเขานี่
บ่ย่างเข้าไปฮอดกลางป่าอ้อยแล้วคือพ่อ
มันเป็นแลนใหม่แล้วครับใหม่ผ้าไปแลน
แลนอ้อย
ใหม่ผ้าไปแลน
ฮะ
โอ้อย่าไว้เข็มไปแล่นไม่ต่อ
แลนเล็ก
รุ่นเข็มไปแล่นไม่นี่เว้ยกระเทยตาดอนออกคุณหรอ
เป็นหยัง
อันนี้พี่น้อง
แต่หันใจซื่อๆกับลิ้นเสียดวงแตกแล้วไหม
เว้าเป็นตาหน่าย
เคยเห็นสากตำเขาเมาว่าดูหัวแบบนั้นละลวด
มันจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเบิ่งเขาเบิ่งคักคักแหน่
สากตำเขาเมา
โอ้ แว่นตาตัดหญ้าตั่วนี้
อีเกือบเลิบเกือบอีเกือบเลิบ
คือได้แว่นตาคือแท้
อีเกือบเลิบเกือบอีเกือบเลิบ
ตัดหญ้า ซุมเขาตัดหญ้าเขาใส่แว่นตาย้านมัน
อืม
เห็นสากห้อง
ฟ้งเข้าตาแหม
เป็นตาพะโล่งจ้ะ
พระเจ้าตำเขา
ติ
จากคือสิเป็นม่อง
บ่เคยเห็นสากห้อง
โอ้ มาใส่วิก
ยามพระเจ้าเหยียบตำ
พ่อนานพ่อโจว่าอย่าทายหนูหลายว่าซั่นให้หนูพักผ่อนแหน่ว่าซั่น
ใส่หยัง
เกือบเลิบมันบ่เข้า
หนูนี่น่ะ
บ่บ่ให้ถ่ายคลิปว่าซั่น
แล้วไผล่ะว่า
อยู่เศร้าเขาตำมือ
ให้ถ่ายพ่อโจบอก
บอกเจ้านี่บ่
จ้ะ
เนี่ย
เสีย
บอกน้องอุกอังแล้ว
เอ้า ข้อยขอถ่ายบ่ได้ติเจ้าตื่นแล้วแหม
พ่อโจบ่ค่อยอยากให้ถ่ายปานใด
เจ้าตื่นแล้วข้อยถ่ายได้อยู่บ่ซั้น
พอไป
อีหล่า
เอออีกสองนาที
ใส่
นี่เจ้านี่แหม
ยืมเงินจักร้อยนะเอกเสี่ยวให้พระเอกโบ้เราเอิ้นข่อยอีหลา
เอ้า อีหล่าซั้นนะอีหล่า อ้ายถ่ายแหน่ ให้บอสโจว่าบ่ให้ถ่ายเจ้าตื่นแล้ว ตอนหลับบ่บ่ให้ถ่ายแม่นบ่ตอนนอน แต่ว่าเจ้าตื่นแล้วข้อยถ่ายได้อยู่นี่น่ะ
แม่น โอ้ยจะเป็นทายอุกอังหลายช่องให้
เออ
มาน้อง น้องว่าสิให้ร้อยหนึ่งเอามา
ใส่ได้บ่นี่จ้ะเปียกเบิดแล้วนี่
ป๊าดเจ้าคือมีวาสลีน โอ้ เจ้าคือมีอั่น
เอาเก็บ
ไปทาล่างนา
ติ
แล้วก็ไปยัง
อืม ใส่หยังคือสิฮู้จักแต่อีก
โอ้ยเกือบมัน
ฮะเคยใส่ตีอีก
แม่อย่ายกแม่ บ่ย่านล้างหาแต่ย่านตดออก
ปาดออกไปจะได้จะมาแปลงไม้ลายอยู่
โอ้ยเอาละพ่อพ่อนี้นี้ เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็ไปซ้ำนี่ค่ะคลิปหน้าพอกันไหมค่ะขอบคุณในเข็มขอบคุณ
เดี๋ยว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 เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าหยังก่อน
น้องอุกอังเอา
เอาล่ะนี้นี้ดิ
คือว่าจั่งซั้น
อะไร
มันเท่าที่นี้เอินไปบัดมันกลมแล้วมันก็ไล่ขึ้นมาแต่
โอ้ นั่งให้นั่งนี่ให้มันนั่งให้มันครบคลิปติเดี๋ยวนี้
เออ
เอามา
คือว่าคักแท้
เอายังบาด
เปิ้ลประโยชน์หรอแม่
มันก็คือพอ
ปาดจะมาคือแท้
คือหยัง
โอ้แต่ขึ้นมา
มันถ่ายคลิปแล้วบอลพานไปหาหมอนี่
ได้พ้นประโยชน์แล้วไล่คนนี้
เอ้า คือได้ผักกะเดาขวมอยู่จั่งซั้น
แก้ม คือถ้ารับยาจิตเวชพร้อมกันเนี่ยเนาะ
ไปบอกเดียวกันนั่นละ
อืม ไปขอนแก่น
เอก
ยามันเหมือนผ่ามือแล้ว
นี่เวอร์
ฮะ
มาหยีเลาใส่ข้าวตากฝนอยู่เห็นบ่
เงียบแก
ฮะ โอ้ยนี่แน่ต่อเอาค่ะพี่น้องคลิปนี้ไปซ้ำนี่
เนี่ย
เดี๋ยวอย่าฟัง
ขอบคุณที่ติดตาม
ไปทายมึงรูปผู้น่ะ
เลาใส่ข้าวตากฝน
อัศจรรย์เหลือเกินแม่ยนุ่ยไส้เข่าตากฝน
เขาขายบัตร
เขาไล่ข้าวต้มตั่ว
บัตรอีหยังอีก
บัตรออนไลน์เฮาเด้สิไล่มืออื่นนี่เด้
เอามือที่เพิ่นไล่ดิ
เออ
มีแสดงว่าขายหน้าขายตาเจ้าของขนาด
เป็นหนัง
อันเมียเพิ่นอันเบิ่งไลฟ์สดมื้อนี้เพิ่นว่าโอ๊ยพรุ่งนี้ก็จะได้เห็นกมลชัยอันขายปุ๋ยแล้วพะนะอุ้ยแม่จะมาหาผมนะครับสนอก
เออ
บ่แม่เบิ่งไลฟ์สด
เว้าไทยจั่งใดเกาะ เว้าไทยจั่งใดเกาะ เว้าใหม่กันน่ะ แม่จ๋าหยังเกาะ
อุ้ยแม่จะมาหาผมเหรอครับ
เหรอครับ
บ่แม่เบิ่งไลฟ์สดครับ
โอ้ยกูยันกูได้รับเป็นพระเอกอยู่
เจ้าคุณจะว่าไลฟ์สด
คือว่าจั่งซั้น
เนาะ
โอ้ยเชมตลกดีดี
เดี๋ยวเจ้าปีหน้าเจ้าเป็นพระเอกเป็นเล่นตลกเป็นเล่นตลกให้มันเบิด
โอ้ยเห็นเขาเจ้าว่าคันนั้น
นักดนตรีมาเล่นเป็นพระเอก
เขาเจ้าว่ากินแน่ท่านน้ำมันก็ได้อยู่ดอกบุญน่ะนะจักใบนั่นน่ะนะที่แดงๆ
ปรากฏเลยมาจบคลิป
เริ่มเริ่มเริ่มเข้ามาไล่แล้ว
ฮะ
เริ่มเข้ามาไล่แล้ว
นั่นคันว่าเลี้ยงเสียหนีไว้ไว้
ไม่ได้ว่าเอาเสียไผกระยาน
อหย่าง
อันนั้นเสือดอก โอ๊ย
โอ้บอก
จักว่าเล่นอิหยัง
เนาะนี่นี่บ่
ครับ เจ้าเลยเนี่ย
ครบคลิปแล้วก็ไล่หมู่หนี แม่แก้มก็ดาย
ซ้ำนี่แหละค่ะ
ถ่ายคลิปครบแล้วไล่หมู่หนีแหม
คลิปนี้กับซ้ำนี่ก็ไล่คลิปหนักซ้ำนี่แหละค่ะ
<laughs>
โอ
พี่น้อง้เอ้ย
ย
นี่ล่ะฝนตกก็จุ้มกันอยู่คือเห็ดปวกไก่น้อย เต้ยบ่
บ่ทันฮอด
เอาพี่น้องร่ำลาคลิปนี้ซะก่อนนะครับ ฝนเซาแล้วเดี๋ยว
บ่ทันฮอดหกโมงเด้อล่ะจ้ะ
ขออนุญาตเคลียร์สิ่งเคลียร์ของท่าฟังว่าเพิ่นจะให้ดำเนินการจั่งใดต่อนะครับ เพราะว่าฝนมันตกมา อั่น บัดค่อนสิแจ้งเนาะพี่น้อง บ่ทันได้เซาอยู่ตอนนี้ครับ เบิ่งแหน่ สายฝนยังโปรยปรายขึ้นมาเรื่อยเรื่อย เพราะว่าเครื่องดน นักดนตรีเราก็ทยอยเก็บใส่เข้าร่มไว้แล้ว ไฟกับน้ำมันบ่เข้ากัน อันตรายเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ร่ำลาสำหรับคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตเคลียร์สิ่งเคลียร์ของนะครับผม เพื่อ อันนี้ไว้ ดูแลรักษาสุขภาพพร้อมพี่น้องนะครับ เจอทั้งลมทั้งหนาวทั้งฝนทั้งแดดเอาโลดทางนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ